โฆษกศาลยุติธรรมแจงงดปีใหม่วางแนวปฏิบัติเหมือนกับส่วนราชการอื่นๆสรวิทย์ ลิมปะรังสีโฆษกศาลยุติธรรมชี้แจงกรณีออกหนังสือเวียนให้หน่วยงานถวายพระพรพระองค์ภาขอความร่วมมือหน่วยงานในสังกัดงดจัดกิจกรรมรื่นเริงปีใหม่ 2566 พิจารณาจัดพิธีทำบุญตักบาตรบริจาคโลหิตหรืออย่างใดอย่างหนึ่งเป็นการวางแนวปฏิบัติเหมือนกับส่วนราชการอื่นๆเมื่อวันที่ 19 ธันวาคม 65 ที่สำนักงานศาลยุติธรรมนายสรวิทย์ ลิมปะรังสีโฆษกศาลยุติธรรมเผยว่ากรณีเลขาธิการสำนักงานศาลยุติธรรมได้ออกหนังสือเวียนเรื่องแนวทางจัดพิธีบำเพ็ญกุศลเพื่อถวายพระพรและงดจัดกิจกรรมรื่นเริงในช่วงปีใหม่นั้นซึ่งเป็นการวางแนวปฏิบัติเหมือนกับส่วนราชการอื่นๆซึ่งเป็นแนวทางปฏิบัติทั่วไปมีรายละเอียดเป็นไปตามที่ปรากฏตามหนังสือเวียนฉบับดังกล่าวผู้สื่อข่าวรายงานว่าหนังสือมีรายละเอียดว่าวันที่ 19 ธันวาคม นายธีรศักดิ์เงยวิจิตรได้ลงนามหนังสือเวียนสย 005/ว.1176 เรื่องแนวทางการจัดพิธีบำเพ็ญกุศล เพื่อถวายพระพรแด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวัชรราชธิดาและแนวทางในการจัดกิจกรรมปีใหม่ 2566 เนื้อหาตามหนังสือมีข้อความว่าเรียนหัวหน้าหน่วยงานในสังกัดสำนักงานศาลยุติธรรมตามแถลงการณ์สำนักพระราชวังเรื่องสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวัชรราชธิดาทรงพระประชวรลงวันที่ 15 ธันวาคม 65 นั้นเพื่อเป็นการแสดงความจงรักภักดีและร่วมบำเพ็ญกุศลเพื่อถวายพระพรแด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวัชรราชธิดาให้หายจากพระอาการประชวรโดยเร็วสำนักงานศาลยุติธรรมขอเชิญชวนหน่วยงานในสังกัดสำนักงานศาลยุติธรรมดำเนินการดังนี้ 1. ร่วมพิธีเจริญพระพุทธมนต์และพิธีขอพรตามหลักของแต่ละศาสนากับคณะสงฆ์และผู้นำศาสนาทุกศาสนาในจังหวัดสำหรับหน่วยงานในส่วนภูมิภาคสามารถเข้าร่วมพิธีกับทางจังหวัดได้ 2. พิจารณาจัดพิธีทำบุญตักบาตรบริจาคโลหิตหรืออย่างใดอย่างหนึ่งแล้วแต่เห็นสมควร 3. พิจารณาจัดพิธีบำเพ็ญศาสนกุศลเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลเช่นปล่อยปลาหรือปล่อยสัตว์โดยให้ซื้อปลาหรือสัตว์ที่จะทำการปล่อยจากท้องตลาดหรือแหล่งจำหน่ายเพื่อการบริโภคเป็นหลักทั้งนี้การดำเนินการตามข้อ 1-3 ไม่สามารถเบิกจ่ายจากงบประมาณได้อันหนึ่งสำนักงานศาลยุติธรรมขอร่วมมือหน่วยงานในสังกัดสำนักงานศาลยุติธรรมงดจัดกิจกรรมรื่นเริงเนื่องในโอกาสเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่พุทธศักราช 2566 จึงเรียนมาเพื่อโปรดทราบและพิจารณาดำเนินการต่อไป ลงชื่อนายธีรศักดิ์เงยวิจิตรเลขาธิการสำนักงานศาลยุติธรรมขอขอบคุณที่มาแหล่งข่าวจากไทยรัฐออนไลน์ครับ